อัปเดตข้อมูลข่าวสาร 16 ตุลาคม 2566 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันจ่ายหมดไม่สนรวยจน ฟังรายละเอียดในคลิป กรณีมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้สูงเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท หรือการเตรียมวงเงินให้เพียง 4 แสนล้านบาท นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวยืนยันว่า ไม่เป็นความจริง เพราะขณะนี้โครงการยังไม่ได้ข้อสรุป โดยอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะอนุกรรมการเพื่อนำมาเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งคาดจะได้ข้อสรุปโดยเร็วภายใน 2 สัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลพร้อมรับฟังความเห็นในส่วนที่มีข้อเสนอจากภาคส่วนต่างๆ ซึ่งในส่วนการพิจารณาเงื่อนไขการแจกเงิน เราไม่ได้ดูเรื่องความรวยหรือจน เพราะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่โครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากจน แต่ประเด็นที่ต้องพิจารณาคือมุมมองการใช้จ่ายของคนที่มีรายได้สูง จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่ หรือเพียงเอาเงินไปออมแทน เราส่งเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขไปยังคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณา โดยต้องการคำแนะนำว่ามีหลักเกณฑ์การดูความรวยอย่างไร
เราควร
เช่น การมีเงินฝาก ที่ดิน หรือการจ่ายภาษี ซึ่งเราก็อยากถามกลับไปยังผู้เสนอแนวคิดนี้ว่า มีข้อเสนออย่างไร รัฐบาลก็พร้อมที่จะฟังข้อเสนอแนะ และปรับเปลี่ยนเงื่อนไข และในสัปดาห์นี้กำลังจะมีการประชุมเพื่อทบทวนเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนมากขึ้น สำหรับกรณีกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลกได้เตือนให้รัฐบาลต่างๆ รักษาวินัยทางการเงินและการคลัง เมื่อต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก โดยยืนยันว่ารัฐบาลรักษาวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัด แต่รัฐบาลต้องยังคงส่งเสริมการเติบโตเศรษฐกิจให้แข็งแรง และเติบโตสูงกว่าศักยภาพ สำหรับปัญหาเศรษฐกิจในหลายปีที่ผ่านมานั้นทำให้เงินประชาชนขาดมือ เราจึงต้องเติมเงินเข้าไปให้ เพื่อให้ประชาชนใช้เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายของรัฐ และสำหรับงบประมาณที่เราจะใช้ในโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะไม่เกิน 5.6 แสนล้านบาท เนื่องจากมีประชากรที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป เพียง 5.48 ล้านคนเท่านั้น ดังนั้นงบประมาณสูงสุดจะประมาณ 5.48 แสนล้านบาท ซึ่งยังไม่นับรวมเงื่อนไขในการคัดเลือกกลุ่มคน และคนที่ไม่เข้าร่วมโครงการอีกด้วย สำหรับโครงการนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน แต่ผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการจำเป็นต้องยืนยันตัวตน ผ่านระบบ KYC และทำการกดรับสิทธิ์เพื่อเข้าร่วม สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐก่อนหน้านี้ 40 ล้านคน ซึ่งได้ยืนยันตัวตนผ่าน KYC แล้ว จะไม่ต้องยืนยันตัวตนอีกครั้ง ดังนั้นเหลือเพียง 10 ล้านคนที่ต้องดำเนินการยืนยันตัวตน นายจุลพันธ์ได้กล่าวไว้